สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเกม pokemon unite นะกับโปเกมอนตำแหน่ง Attacker ที่มีชื่อว่าอุ๊กอุนะสำหรับโปเกมอนตัวนี้เป็นตัวที่โจมตีแบบพิเศษ การโจมตีครั้งที่ 4 ของโปเกมอนตัวนี้มันจะคาบอะไรบางอย่าง ก็คือปลานั่นเอง 1 2 3 4 ครั้งที่ 4 นะคือมันจะคาบปลาอยู่ในปากแล้วปลาตัวนี้ความพิเศษคือมันจะโจมตีแบบชิ่งซึ่งมันจะชิ่งเพียงแค่1ชิ่งเท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวไหนอยู่ใกล้ๆมันก็จะไม่ชิ่งนะ ประมาณนี้เลยแค่1ชิ่งเลยแล้วก็ปลาตัวนี้เนี่ยมันจะทำ damage แรงขึ้นแต่ว่าไม่ได้ slow นะ คือมันจะโจมตีแรงขึ้นจากการโจมตีปกตินั่นแหละจะยังคาบปลาอยู่เพราะว่าเลือดมันอยู่แถวประมาณ 50% มันจะต้องให้เลือดต่ำกว่า 50% อะประมาณนะมันถึงจะเปลี่ยนจากปลากลายเป็นคาบปิกาจู แล้วก็ความพิเศษของปิกาจูก็คือมันจะชิ่งแล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยเหมือนแบบโดนช็อตนิดนึงอะ slow อะประมาณเนี้ย damage ปิกาจูอยู่ที่ 479 นะ โอเคถ้าเกิดว่าเป็นปลาก็คือ 479 เหมือนกันมันจะชิ่งได้1ทีเหมือนกันแต่ว่าปิกาจูดีกว่าเพราะว่ามันแบบทำให้ศัตรูเนี่ย slow แล้วก็ตอนที่นกตัวเนี้ยมันคาบอะไรอยู่นะถ้าเกิดว่ามันโดนโจมตีเนี่ยไอ้ของที่มันอยู่ในปากอ่ะมันจะไปโจมตีศัตรูอัตโนมัติเลยคือผมมันไม่ต้องกดโจมตีนะคือถ้าเกิดว่ากดโจมตีมันก็จะเป็นการปล่อยปิกาจูไปเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าคาบอยู่แล้วถ้าเกิดว่าโดนโจมตีเงี้ย มันจะปล่อยอัตโนมัติได้เลย เนี่ยประมาณเนี้ย ต่อมาคือ skill น้ำวนสำหรับ skill นี้เนี่ยมันจะทำ damage แบบ over time มันจะแรงขึ้นไปเรื่อยๆโอเคทุกคนสังเกตได้เลยว่า damage เนี่ยมันจะแรงขึ้น ตอนแรกอ่ะ112แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็น149แล้วก็ skill เนี้ยมันจะทำให้ศัตรูติด slow ด้วยตอนที่แบบ skill มันกำลังจะหมดอ่ะ เห็นปะคือตอนแรกอ่ะศัตรูเดินปกติแต่ว่าพอ skill เนี่ยใกล้จะหมดเนี้ยศัตรูจะโดน slow เพิ่มเติมนะครับผมคือถ้าเกิดว่าเราใช้ skill น้ำวนเนี่ยโดนศัตรูเราจะไม่ได้ stack ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ตัวเองเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราอยู่ในน้ำวนเนี่ยเราจะสามารถคาบโปเกมอนใส่ปากได้เลยโคตรเกรียนอ่ะคือตอนนี้โดนตีอยู่ที่115แต่ถ้าเกิดว่าใช้ Feather Dance นะจะทำให้ศัตรูเนี่ยตีเราเบาลงแล้วก็ศัตรูเนี่ยจะเคลื่อนที่ช้าลงด้วย เห็นปะคือศัตรูเดินช้าลงนะ เฮอริเคนสำหรับ skill นี้ก็ไม่มีอะไรเลยก็คือการสร้าง damage แล้วก็จับศัตรูยกลอย โอเคโดนกี่ตัวก็คือยกลอยหมดนะ สำหรับ skill Surf เนี่ยจะเป็นการปล่อยคลื่นไปกระแทก2รอบนะปล่อยคลื่นไปครั้งแรกทำ damage แล้วพอคลื่นกลับมาเนี่ยศัตรูก็โดน damage แล้วศัตรูที่โดนคลื่นเนี่ยก็จะโดนดึงกลับมาด้วย ประมาณนี้นะคือ damage 2รอบรอบกลับนะแรงกว่าแล้วก็ดึงศัตรูกลับมาด้วยแล้วก็มันจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยคาบโปเกมอนอยู่ในปากตอนที่เราใช้ท่า Surf ซึ่งท่า Surf นี้สามารถใช้ทะลุกำแพงได้ด้วยเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับ skill Surf เนี่ยเราจะได้ปลา2รอบรอบแรกคือตอนที่เราปล่อยไปนะตอนที่ปล่อย skill ไปเนี่ยจะได้ปลาแล้วถ้าเกิดว่าเราหลบ Surf ตอนขากลับเราจะไม่ได้ปลาแต่ถ้าเกิดว่าเรารับ Surf ตอนขากลับเราจะได้ปลาหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ skill Surf เนี่ยเราจะได้ปลา2รอบจากการปล่อย skill ไปและก็การรับ skill กลับ คือได้ปลา2รอบนะ ปล่อยไปตีแล้วเดินหนี ไม่ได้ปลาเว้ย Surf แบบอัปเกรดเนี่ยคลื่นลูกแรกจะทำให้ศัตรูโดน slow โอเคเมื่อกี้จะเห็นว่าเมื่อกี้ศัตรู slow นะพอมัน slow เสร็จแล้วศัตรูพอขากลับศัตรูก็โดน stun เฮอริเคนแบบอัปเกรดเนี่ยจะทำให้ตัวเราเองหลังจากใช้ skill นี้แล้วเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นแป๊บหนึ่งอันนี้คือความเร็วปกติแต่ถ้าเกิดว่าใช้เฮอริเคนเสร็จเนี่ยจะวิ่งเร็วขึ้น ต่อมาคือท่า Dive นะสำหรับท่า Dive เนี่ยสามารถใช้ทะลุกำแพงได้แล้วก็สามารถเก็บ stack สูงสุดได้3ครั้ง สำหรับศัตรูที่โดนท่านี้จะโดน damage แล้วก็โดนผลักนิดหน่อยแล้วก็จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยคาบโปเกมอนอยู่ในป่าก็คือกลายเป็นการโจมตีแบบแรงขึ้นนั่นแหละ Air Slash สำหรับท่านี้เนี่ยจะเป็นการปล่อย skill ในรูปทรงกรวยซึ่งจะทำให้ศัตรูโดน damage แล้วก็ทำให้ตัวเราเองเนี่ยผลักถอยหลัง ถ้าเกิดว่าโดนหมด3อันเนี้ยศัตรูก็จะโดน damage แรงขึ้นนะ และถ้าเกิดว่าใช้ skill ของ Air Slash เนี่ยโดนหมด3อันมันก็จะลด cooldown ให้ท่านี้ด้วยจาก5วิมันก็จะเหลืออยู่ประมาณ3วิ แต่ถ้าเกิดว่าใช้โดนอันเดียวก็คือลดไปประมาณ1วิอะเมื่อกี้จาก5ก็จะเหลือ4ยิ่งใช้ skill จำนวนโดนเยอะจำนวนเวลาของ cooldown ที่ลดลงก็จะยิ่งเยอะขึ้น Air Slash แบบอัปเกรดเนี่ยจะทำให้ตัวเราเองได้เลือด ส่วนท่า Dive แบบอัปเกรดเนี่ยก็คือมันจะแรงขึ้น คือท่า Dive เนี่ยมันโดน damage 2ช่วงนะคือช่วงที่เราไปกับช่วงที่เราโผล่เนี่ยถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ในระหว่าง2ช่วงนี้คือโดนแต่ถ้าเกิดว่าระหว่างทางเนี่ยไม่โดนนะ สำหรับ skill ulti จะเป็นการตั้งป้อมยิงปืนกลนะทุกคนซึ่งมันจะเลือกโจมตีโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามก่อน creep เสมอซึ่งการที่เราใช้ท่านี้เนี่ยจะทำให้ตัวเราเองไม่สามารถเคลื่อนที่ได้และก็ไม่สามารถใช้ skill อื่นได้แต่ว่าสามารถใช้ Eject Button ได้อยู่ เงื่อนไขของ skill ulti คือนะอันดับแรกถ้าเกิดว่าเป็นโปเกมอนกับ creep มันจะเลือกโปเกมอนก่อนแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีโปเกมอนมันจะเลือกดูว่าอะไรอยู่ใกล้เราที่สุดไม่ใช่เลือดน้อยสุดนะอะไรอยู่ใกล้เราที่สุดจะโดนโจมตีก่อนแต่ถ้าเกิดว่ามีโปเกมอนมันก็จะเลือกโปเกมอนที่ใกล้สุดก่อน แล้วก็อยู่ใน move เนี่ยถ้าเกิดว่าเรากดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการยกเลิก skill ตอนที่เราตั้งป้อมเป็นปืนกลเนี่ยมันก็จะยิงชิ่งเหมือนกันนะซึ่งมันจะยิงตัวที่ใกล้อย่างที่บอกไปนั่นแหละ เห็นปะระหว่างทันเดอร์กับ creep มันก็เลือกตัวที่อยู่ใกล้ก่อนนะมันไม่ได้เอาทันเดอร์ก่อน พอคาเม็กเดินเข้ามามันเปลี่ยนเป้าหมายจาก creep กลายเป็นคาเม็กเลยนะอ๋อใช่แล้วก็ตอนที่เราใช้อยู่ใน move อยู่เนี่ยเราจะมีสถานะ unstoppable คือกัน CC จะไม่โดน stun ไม่โดนอะไรเลยแต่ว่าโดน damage ชนะอีกครั้งเดียวก็จะ 1,300 แล้วอะทุกคนใจคอไม่ดียังไงไม่รู้เลยคือตอนนี้ผมอยู่ แรงค์มาสเตอร์ แล้วนะมันก็จะหาห้องนานนิดนึงอะสำหรับใครที่อยากดูรีวิวโปเกมอนตัวอื่นสามารถหาดูได้ในช่องผมได้เลยนะผมรีวิวไว้เกือบครบทุกตัวแล้วผมซื้อโปเกมอนไปเกือบหมดแล้วนะเนี่ยเหลืออยู่แค่4ตัวเอง เฮ้ยมาแล้วเว้ยประมาณ2นาทีนิดๆ master 4คนแล้วก็ใส่ skill อยู่ในวงน้ำเว้ยมันจะได้แบบคาบปลาอยู่ในปาก ตีไปเมื่อกี้ได้ป่าวะน่าจะได้โอ้โหเสียดายไม่ตายทำไมผมไม่ใส่ skill น้ำมนต์ตายไปสิมึงอะตายไปตายไปโอ้โห มันได้ก่อก่อนเว้ยโอเคไม่เป็นไรเฮ้ยอย่าตามมาคือผมเพิ่งซื้อโปเกมอนตัวนี้มาเล่นได้ไม่กี่ตาเองนะทุกคนประมาณ 4-5 ตาอาจจะเล่นแบบไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะใครดูแล้วขัดใจไม่ต้องฝืนนะทุกคนผมเป็นห่วงสุขภาพจิตทุกคน ดูแค่รีวิวก็พอกดปิดไปก็ได้ไม่ว่าตอน9นาทีเนี่ยสังเกตป้อมไว้ดีๆเพราะว่ามันจะมีตัวมาลักทำอย่างนี้ไงเล่า รู้นะไม่ใช่ไม่รู้ว่ามันจะมาลักทำอะ โอเคไม่เป็นไร เฮอริเคน เรียบร้อย มันตายเว้ยมันเสียกองพึ่งอย่างเงี้ยมันลำบากแน่นอนหายไปไหนวะ เฮ้ยเขาหายไปไหนกันอะ เอ้ยจึ๊บ อะไร เฮอริเคนยัดหน้าแม่งเลยตายมึงอะตายไม่ตาย เสียดายอยู่นะ น้ำวนแรงอยู่นะ ผมจะตายผมตาย flicker หนีไม่งั้นผมตายเดี๋ยว เอ้ย คาบิกอนระวังนะช่วยอะไรไม่ได้แล้วคาบิกอนนี่มันต้องเอาเลือดเปล่าวะ ไม่ต้องหรอกมั้งต้องไหมเอาไหมก้อนไม่เอานะกลัวโอเคขอบคุณคือก้อนมันมี skill heal อยู่แล้วไงคือตัวนกเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบ skill หนีไม่ค่อยมีนะ เพราะว่าผมเล่นสายนี้ไงสาย surf ไงถ้าเกิดว่าเล่นสาย dive เนี่ยยังพอมี skill หนีอยู่บ้างเฮ้ยจะปิกาจูฉันขอเขมือบแกได้ไหมเนี่ย เฮ้ยทำไงดีอะทำไงดีล่ะทำไงดีล่ะเฮ้ยโดน โดนละเรียบร้อยไม่รอดมึงอะอย่ากูเนี่ยไม่รอด เอาไงดีวะ ไม่อยากเปิด ulti อะโดนเต่า2ตัวนี่คือเกมตามเรียบร้อยเต่า2ตัวเกมตามแบบตึงๆสังหรณ์ใจอยู่แล้วเชียวว่ามันลางไม่ค่อยดี ยิงไป ulti อยู่ไหนเนี่ย เอ้า no ไม่ โอ้โหเรียบร้อยเสียทั้ง ulti เสียทั้งชีวิตเสียทั้งโลตอม เปิด ulti ยิงแม่งเลย ถ้าผมไม่เปิดผมก็ตายอ่ะแล้ว Thunder กำลังจะเกิดแล้วด้วยอ่ะ แล้วเกมตามด้วยมึงเอาไงเอายังไง ต้องเอาสักทางอ่ะเร็วๆ เขาไม่เปิด Thunder กันด้วยนะ ไม่มีความจำเป็นอะไรที่เขาจะต้องมาเปิด Thunder กันเลยอ่ะ เอาแหละผมไม่มี ulti ผมบอกเลยว่าผมจะโดนหมาเก็บแน่นอนยิงไป นะ ได้เอาได้เฉยวะคาเมกเหรอขอบคุณเฮ้ยสุดยอดว่ะคาเมกขอทำแต้มก่อนได้ไหมอ่ะคือไม่มี skill หนีอ่ะมึงแล้วให้กูเดินไปคนเดียวเนี่ยนะโอ้โหแล้วกูเดินอย่างช้าเลยไม่ได้ ถ้ากูตายขึ้นมาเนี่ยทำไง ไปแล้วเอาช่วย โอเค ช่วยได้อยู่เฮ้ยไปกัน สู้เขาเอาช่วยทำที่ <laughs> ช่วยทำที่เลยจังหวะเนี้ยเฮ้ยทำแต้ม เอาแต้มได้อยู่ ตอนที่จังหวะทำแต้มเนี้ยเราไม่โดนแบบ damage นะเว้ย <laughs> คือเกมเนี้ยอย่าตัดใจจนกว่าจะจบศึกทันเดอร์เว้ย ด้านกลางมีบอลเพียบเลยเอาด้านบนมีสิทธิ์แพ้นะเว้ย คือฝั่งเราตายอ่ะ อ้าว ถ้าอย่างนี้บอกเลยว่า ไม่รู้แล้วใครชนะคือลุ้นอ่ะไม่รู้อ่ะคือไม่รู้ว่าใครจะชนะแล้วอ่ะอย่างเงี้ย คือป้อมก็แตกกันหมดอ่ะ ตีไปตีไปอย่าให้มันแบบเข้ามาทำแต้มกันให้ได้เยอะที่สุดเปิด ulti เล่นแม่งเลย <laughs> เย้600ต่อ400ทำไมมีคนกล้ากดไลค์ให้ผมด้วยเหรอเนี่ยทำไมอ่ะมาชดกันเหรอ ดูดิคือแบบเกมตามมาแบบยับยับคือผมทำเกมไม่ได้เลยนะตาเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมเล่นเจ้าตัวนี้เก่งขึ้นมาไหร่เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันครับผมมาดูแรง1,300ของผมได้เลยเย้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม